ฉบับสมบูรณ์
ค่ะ
อีกชุดหนึ่งเนี่ยนะ เสนอมาให้ประชาชนทั่วไปทราบ
เพราะฉะนั้นการทำประชามติก็คือจะเป็นบทสรุปเลยใช่ไหมคะอาจารย์ว่าจะเอาหรือไม่เอา
ครับ
ค่ะ ก็คือส่งส่งกลับไปยังกระทรวง
เพราะถ้าถ้าถ้าเราดูจากตรงนี้ครับดูจากที่ผมเสนอเมื่อกี้แล้วดูจากพระราชกระแสเนี่ยจะสอดคล้องกันทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
คำถามแรกเลยผมคิดว่าสกอเนี่ยต้องถามว่ามหาลัยต่างๆที่ส่งเข้ามาเนี่ย ว่าพร้อมจะออกเป็นมในกำกับเนี่ย
อืม
ได้ผ่านกระบวนการอย่างนี้หรือยัง
อืม
ถ้ายังนะครับผมคิดว่าทุกฉบับไม่ว่าจะอยู่ตรงมุมไหนของประเทศไทยเนี่ยต้องคืนกลับไปสู่หน่วยงานนั้นครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วกลับไปนับหนึ่ง
ค่ะ
ผมคิดว่าช้าตรงนี้จะตอบโจทย์เหมือนกับที่ท่านวิจิตรว่าเลยครับว่า
ค่ะ
หนึ่งถึงสองปีก็ยังไม่สายครับ
อ่า
เหตุที่ผ่านมาที่ท่านบอกทำมาสิบ สิบกว่าปีแล้วรอได้ผมคิดว่าที่ผ่านมาเราทำมาครับแต่ขาดความต่อเนื่อง
ค่ะ อาจารย์คะอาจารย์กลัวอย่างที่น้องยุทธนาเขาพูดไหมเขาบอกว่าที่รัฐมนตรีพูดแบบนี้เนี่ยนะคะรอไปอีกหนึ่งถึงสองปีไม่เห็นจะเสียหายนี่รอให้เรื่องเงียบหรือเปล่า
คือคืออย่างที่ผมเรียนบอกครับว่า ถ้าถ้าจะรอให้เรื่องเงียบนะครับ อีกสองปีใครขุดขึ้นมานะครับเกิดไม่ใช่ท่านครับใครขุดขึ้นมาก็จะเจอลักษณะอย่างนี้อีกครับ
ค่ะ แล้วท่านรัฐมนตรีวิจิตรเนี่ยอยู่ไม่ถึงปีแน่ๆเนี่ยนะคะ ถ้าถามกันตรงๆหลายคนเขาบอกว่านี่อาจจะเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายในชีวิตราชการของท่านเนี่ยนะคะในผลงานของท่านเนี่ย ใครเขาก็เดากันว่ายังไงท่านก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก อาจารย์คิดยังไงคะ
คือคือประเด็นนี้ครับอย่างอย่างที่เรียนบอกครับว่า ไม่ว่าเรานะครับ มีความปรารถนาดีกับประเทศชาติอย่างไรนะครับแต่สิ่งที่กระทำเนี่ยต้องเคารพในความปรารถนาดีของคนรอบข้างเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะผมเชื่อว่าท่านเองท่านก็เชื่อนะครับ
อืม
แล้วผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าสิ่งที่ท่านกำลังตอนนี้ท่านด้วยความความบริสุทธิ์ใจไม่มีอะไรแอบแฝงครับว่าท่านจะรอแต่ก็อยากฝากให้ที่ท่านรอเนี่ยขอให้ท่านรอแล้วลงมือทำอย่างบริสุทธิ์ใจ
อืม ค่ะ
นะครับ
ดิฉันฟังซุ้มเสียงอาจารย์ตอนต้นรายการที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์เหมือนกับไม่ไม่สนใจหรอกว่าจะออกนอกระบบหรือจะยังเป็นหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะคะแต่สนใจว่า สถาบันอุดมศึกษาได้ให้คำตอบจากโจทย์ที่อาจารย์ให้ไปห้าข้อแล้วหรือยังแสดงว่า จะออกนอกระบบหรือจะยังอยู่จะยังเป็นหน่วยงานภาครัฐสังกัดรัฐเหมือนเดิมเนี่ยนะคะ รัฐมนตรีควรคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ก่อนไหม
ถูกต้องครับ
คือไปไปไปทำเรื่องพวกนี้ก่อนไหม
คือคืออย่างนี้ครับเมื่อเมื่อวานเนี่ยผมจัดเสวนาที่แคมปัสที่เพชรบุรีครับมีนักศึกษาถามครับ
ค่ะ
ว่าศิลปากรเองเนี่ย จะออกนอกระบบแน่นอนเขาเชื่ออย่างนั้น
ค่ะ
ผมก็ตอบว่าจริงๆแล้วผมไม่เชื่อเรื่องการออกหรือไม่ออก
อืม
แต่ผมเชื่อเรื่องมหาลัยต้องเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เพราะคำถามที่ผมถามเหล่านี้แหละคือจุดที่ถ้าเราตอบคำถามเหล่านี้ได้ คุณจะใช้วิธีการอะไรไปเปลี่ยนแปลงมันผมคิดว่ามันสง่างามครับ
อืม ค่ะ
แต่วันนี้เองเนี่ย เรายังตอบคำถามเหล่านี้ไม่ได้แต่เราจะใช้กระบวนการ
อืม
อะไรไปเปลี่ยนแปลงมันผมว่าสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราเปลี่ยนไปสุดท้ายก็จะเกิดปัญหากับชนรุ่นหลังของเรา
ค่ะ งั้นถ้างั้นพูดอย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์ถ้าเรา เอาละ อ่ะไอ้สี่ห้าข้ออย่างที่อาจารย์บอกได้ไหมคะ
คือคืออย่างนี้ครับเมื่อวานก็คล้ายๆเนี่ยผมบอกว่ามันเหมือนกับเสมือน เพชรบุรีเนี่ยจะค่อนข้าง
ค่ะ
เอ่อ อ้างว้างผมบอกคุณ
อ่า
คุณมาโดยคุณไม่มีอนาคตเนี่ยคุณกำเงินมาลงที่หน้าประตู
ค่ะ
จะเข้าไปในมหาลัยเนี่ยครับนักศึกษาใหม่นะครับ ผมคิดว่าคุณเข้าไปด้วยจิตใจอ้างว้างไหมครับ
อืม
ขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณรู้ว่าตึกนี้มีใครอยู่ อะไรเดินเข้าไปในมหาลัยเนี่ยคุณจะเข้าไปด้วยความ มั่น ไปเผชิญหน้าอะไรคุณก็จะรับรู้ว่าคุณจะต้องแก้ปัญหาอย่างไร
อืม
เพราะผมไม่เชื่อว่าให้ออกไปก่อนแล้วค่อยไปแก้ปัญหา เพราะที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าหลายๆส่วนของสังคมเนี่ยกระทำโดยไม่มีความพร้อม
ค่ะ อืม
ออกไปแล้วเจออะไรครับอย่างที่ผม
ค่ะ
เรียนให้ทราบในครั้งที่แล้วว่าครั้งแรกเลยคือเสรีการลงทุน
อืม
เมื่อสมัยนายกชาติชาย
ค่ะ
เราออกไปไม่มีความพร้อมเจออะไรครับได้แรงงานที่ไร้ฝีมือคม
อืม
กลุ่มหนึ่ง เราสมัยนายกอนันต์ออกกฎ มีการลงทุน
ค่ะ
ได้อะไรเกิดขึ้นมาครับ
ค่ะ
ได้ตกเป็นเมืองขึ้นทางเศรษฐกิจ
อืม
แล้วตอนนี้เรากำลังออกด้วยความพร้อมเรากำลังจะออกด้วยเสรี
ค่ะ
เสรีการค้า ถ้าเราไม่มีความพร้อม มหาลัยออกไปสู่การแข่งขันในระดับ โดยที่มหาลัยเราเองยังไม่มีความพร้อม
ค่ะ
มันก็จะเจอกับปัญหาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองที่ผ่านมา
อาจารย์คะแต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยนะคะที่มี เขาบอกว่าถ้ามหาวิทยาลัยออกนอกระบบเมื่อไหร่ การกระจายโอกาสหมดทันทีอย่างที่อาจารย์บอกว่าเอาละถ้ามีไอ้สี่ห้าข้อนี้จะออกนอกระบบก็ได้มันสวนทางกันนะคะอาจารย์ อย่างนี้
คือคืออย่างนี้ครับจะเห็นเลยครับว่าปัญหาวิกฤตสังคม
ค่ะ ค่ะ
ปีสามแปดประชุมที่เอ่อ เอ่อทางยุโรปนะครับผมจำชื่อประเทศไม่ได้ครับเขาเขาบอกเขาลิสต์ไว้อยู่
ค่ะ
ของรายได้
ค่ะ อืม
จะชี้เห็นเลยว่าถ้าเราออกนอกระบบป๊บเกิดอะไรครับ
อืม
ความเหลื่อมล้ำของรายได้
ค่ะ
แน่นอนครับมหาลัยนี้ให้ค่าตอบแทนสูง
อ่า
อีกมหาลัยหนึ่งให้ค่าตอบแทนต่ำ
ค่ะ
เกิดความเหลื่อมล้ำของรายได้
อืม
การแย่งตัวและซื้อตัว และสุดท้ายมันก็จะตอบว่า